ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ได้ยินน้ำเสียงแปลกใจของสตรีชุดขาว พวกเซียวลี่งงงันเช่นกัน หลังสบตากันแวบหนึ่ง เซียวลี่ค่อยพยักหน้าอย่างหวาดระแวง ประสานมือพลางกล่าว รองประมุขพรรคเซียว เซียวลี่ ขณะกล่าว เซียวลี่ลอบโคจรปราณยุทธในกาย มั่นใจว่าตัวเองไม่เคยพบเจอผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธเช่นท่านนี้มาก่อน แต่ฟังจากน้ำเสียงของนาง คล้ายมีความเกี่ยวพันกับพรรคเซียวอยู่บ้าง เพียงแต่ไม่ทราบว่าเป็นความสัมพันธ์ด้านดีหรือด้านร้ายฉะนั้นระวังตัวไว้ก่อนไม่เสียหาย ขณะเซียวลี่เตรียมตัวเตรียมใจ ซูเชียนด้านข้างปั้นหน้าเคร่งขรึม เขารู้สึกได้ สตรีชุดขาวหน้าตาหมดจดงดงามนางนี้ แม้อายุไม่มาก แต่พลังฝีมือแกร่งกร้าวผิดวิสัย หากนางมีปมแค้นกับพรรคเซียว เช่นนั้นวันนี้คงต้องยุ่งยากเป็นแน่ เพราะเบื้องข้างยังมีพวกหุบเขาอัคคีปีศาจกำลังจับจ้องพวกเขาตาเป็นมัน ภายใต้สายตาจดจ่อของฝูงชนโดยรอบ หลังสตรีชุดขาวได้ยินคำตอบของเซียวลี่ กลิ่นอายสังหารที่เอิบอาบรอบกายพลันลดหวบ ก่อนกล่าวเรียบๆ รบกวนพวกท่านถอยห่างออกไปเล็กน้อย อย่าได้รบกวนผู้ปรุงยาภายในเรือน น้ำเสียงแม้ราบเรียบ แต่ท่าทีกลับเป็นมิตรกว่าตอนที่ตวาดใส่พวกหุบเขาอัคคีปีศาจราวกับคนละคน ชั่วขณะนั้น คนไม่น้อยต่างนึกฉงน พรรคเซียวไปผูกไมตรีกับผู้แกร่งกล้าระดับนี้ตั้งแต่เมื่อใด กลุ่มคนของหุบเขาอัคคีปีศาจที่ล่าถอยถึงยอดตึกหลังหนึ่ง รู้สึกถึงน้ำเสียงที่อ่อนลงเป็นอันมากของเสี่ยวอีเซียน พลันตีหน้าสับสน พรรคเซียวก็รู้จักกับสตรีนางนี้หรือ ฟางเหยียนหน้าเครียด ขมวดคิ้วพึมพำ หากเป็นเช่นนั้นจริง สถานการณ์ของหุบเขาอัคคีปีศาจอาจจะเลวร้าย เผชิญหน้ากับผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธสองคน คิดว่าผู้สูงส่งที่อยู่ข้างกายท่านนี้ คงรู้สึกหนักใจเช่นกันกระมัง ไม่ต้องตกใจ ฟังจากบทสนทนา พวกมันเหมือนรู้จักกันก็จริง แต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ลึกล้ำอย่างที่เจ้าคิด อีกอย่างหุบเขาอัคคีปีศาจก็ไม่ใช่ผู้ใดจะล่วงเกินได้โดยง่าย แม้คนผู้นั้นจะอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธก็ตาม คนชุดเทากวาดมองสตรีชุดขาวบนยอดตึกด้วยสายตาเย็นยะเยือก พลางกล่าว ได้ยินเช่นนั้น สีหน้าฟางเหยียนค่อยผ่อนคลาย ข้าไม่เคยได้ยินว่าแดนอนันตกาลมีผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธที่อ่อนไหวเช่นนั้น หรือมาจากนอกแดนอนันตกาล ข้อสงสัยของฟางเหยียน ผู้อาวุโสของหุบเขาอัคคีปีศาจหลายคนที่อยู่ด้านข้างล้วนส่ายหน้าอย่างกังขาเช่นกัน ผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธที่ขึ้นชื่อลือนามในแดนอนาถการไม่มีสักคนที่ตรงกับสตรีชุดขาวนางนี้ เทียบกับความคาใจของพวกฟางเหยียน กลุ่มของพวกเซียวลี่ในฐานะผู้ถูกเอ่ยอ้าง ก็พิศวงงงงวยไม่แพ้กัน พวกเขาไม่รู้สักนิด ไฉนสตรีนางนี้จึงปรับเปลี่ยนท่าทีฉับพลัน เซียวลี่กับซูเชียนสบตากันด้วยความงงงัน ก่อนประสานมือต่อสตรีชุดขาวบนยอดตึกอย่างสุภาพ แล้วนำคนล่าถอยออกนอกรัศมี100 เมตรของลำแสงนั้น คล้อยหลังการล่าถอยของกลุ่มเซียวลี่ ห้วงอากาศโดยรอบตัวตึกเปลี่ยนเป็นเวิงว้าง แต่นอกรัศมี100 เมตรออกไป ยังคงยืนออด้วยผู้คน ชัดเจนว่าคนเหล่านี้สนใจในลำแสงที่พุ่งออกมาจากห้องนั้นไม่คลาย อาฮ่าคิดไม่ถึงจริงๆ งานประมูลที่สำนักเฮยหวงเราจัดขึ้นครานี้ ถึงกับดึงดูดผู้แปลกหน้าและคนคุ้นเคยรุ่นมามากมายป่านนี้ ช่างเป็นเกียรติแก่เราผู้เฒ่าโดยแท้ หลังพวกซิลลี่ถอยร่นออกไปไม่นาน ปรากฏเงาคนหลายสายโถมปราดออกมาจากด้านในสุดของตึกเฮยหวง และหยุดลงนอกรัศมี100 เมตรของเรือนหลังนั้นฝูงชนหันควับ เพียงเห็นผู้สูงวัยแต่งกายด้วยชุดสีเหลืองผู้หนึ่งกำลังเหยียบย่างนภาอากาศมาด้วยรอยยิ้มปรี เมื่อใกล้ถึงฝูงชนค่อยเห็นถนัดตาบนชุดเหลืองนั้นปักรูปงูเหลือมสีทองหลายตัวภายใต้แสงตะวันฉายส่อง งูเหลือมสะท้อนประกายอ่อนจางแผ่ซ่านกลิ่นอายคุกคามแปลกๆออกมาราวกับมีชีวิต ด้านหลังผู้สูงวัยยังมีโม่ยาในชุดสีขาว แต่ผู้สูงวัยหน้าแดงที่แต่งเครื่องแบบนักปรุงโอสถคนหนึ่ง ผู้สูงวัยหน้าแดงผู้นี้ก็คือฉีซานที่เคยมีข้อพิพาทกับพวกเซียวเหยียนตอนอยู่ร้านพันโอสถนั่นเอง ทันทีที่ผู้สูงวัยชุดเหลืองเผยโฉม ทั่วบริเวณเกิดความวุ่นวายไม่น้อย พร้อมกับเสียงฮือฮาดังขรม ที่แท้ก็โม่เทียนสิงเจ้าสำนักเฮยหวง ฟังว่าโม่เทียนสิงขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธตั้งแต่10 กว่าปีก่อนแล้ว จากนั้นเก็บตัวฝึกวิชาตลอดมา ไม่นึกว่าวันนี้ถึงกับยอมโผล่หน้าแล้ว โม่เทียนสิงปรากฏโฉมกวาดตามมาทางพวกสูเชียนและพวกหุบเขาอัคคีปีศาจก่อน จากนั้นชำเลืองไปยังบริเวณหนึ่งของตึกเฮยหวง ค่อยกลอกตากลับมาที่เรือนหลังนั้น เมื่อเห็นเซียวอีเซียนดวงตาพลันฉายแววพิศวงผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธที่อ่อนวัยปานนี้ทำให้เขาอัศจรรย์ใจยิ่ง เป็นนางหรือ ด้านหลังโม่เทียนสิง โม่หยากวาดตาแวบหนึ่ง เมื่อเห็นดวงหน้าของสตรีในฝันที่เขาทวินหา พลันตะลึงวูบ ตามด้วยพึมพำเสียงฉงน เจ้ารู้จักนางหรือ โม่เทียนสิงโพล่งถาม สามารถผูกไมตรีกับผู้แกร่งกล้าระดับนี้ ย่อมเป็นผลดีใหญ่หลวงต่อสำนักเฮยหวงยังไม่ต้องสงสัย เคยเจอครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้จัก โม่หยาบอกเล่าเหตุการณ์นั้นอย่างละเอียด รวมทั้งความรู้สึกชื่นชอบที่มีต่อเซียวอีเซียน แต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเซียวเหยียนกลับเล่าเพียงคร่าวๆ ก็แสดงว่าคนที่กำลังปรุงยาอยู่นั่น น่าจะเป็นบุรุษหนุ่มที่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับฉีซานที่ร้านพันโอสถ นึกไม่ถึงยังเด็กอยู่แท้ๆ กลับมีฝีมือปรุงยาสูงล้ำป่านนี้ น่ากลัวจริงๆ คำบอกเล่าโดยสังเขปของโม่หยากลับไม่ได้ทำให้โม่เทียนสิงมองข้ามเซียวเหยียนไป จุดคิดถึงข่าวคราวที่ฟังมา ในดวงตาโม่เทียนสิงเป็นประกายเคร่งขึ้นขณะกล่าว ด้านหลัง ฉีซานสแยะปากเล็กน้อย สายตาที่มองลำแสงบนยอดตึกหลังนั้นเต็มไปด้วยความเครียดแค้นริษยา วันนั้นเขาทราบว่าเซียวเหยียนเป็นนักปรุงโอสถคนหนึ่ง แต่ไม่คิดว่าฝีมือปรุงยาของอีกฝ่ายจะเหนือล้ำกว่าตนถึงเพียงนี้ และทำให้เขาคับข้องใจที่สุดก็คือ อีกฝ่ายประสบความสำเร็จถึงขั้นนี้ ทั้งที่ยังเป็นแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่ง เพิ่งทราบว่าเขาเองยังเพิ่งบรรลุระดับ6ด้วยความบังเอิญเมื่อไม่นานนี้เอง โมหยาด้านข้างได้ฟังคำพูดของโม่เทียนสิงทำให้รู้สึกคันหัวใจ เขามีนิสัยทะนงตน ไม่ยินดีเห็นผู้ที่อายุน้อยกว่าประสบความสำเร็จสูงกว่าหนำซ้ำ ข้างกายของเจ้าหมอนี่ยังมีสตรีงามล้ำที่แม้แต่เขายังชื่นชมไม่ไหวในจุดนี้ยิ่งทำให้เขารับไม่ได้ เจ้าสองคนต่อไปต้องระวังด้วย พยายามหลีกเลี่ยงการบาดหมางกับเหยียนเซียวคนนี้ให้มากที่สุด ระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่ง และนักปรุงโอสถที่สามารถปรุงโอสถระดับ6ชั้นสูงได้คนหนึ่ง ยังมีดารุณีน้อยที่มีพละกำลังทางกายแข็งแกร่งจนน่ากลัวคนนั้นอีก ขุมกำลังระดับนี้ทำไมจำเป็นอย่าได้ต่อแย่เข้าใจหรือไม่ โม่เทียนสิงกลับไม่สนใจความคิดของทั้งสองคน เพียงกล่าวเรียบๆเข้าใจแล้ว โมหยาและฉีซานแม้ไม่สบอารมณ์ แต่ต่อหน้าโม่เทียนสิงกลับไม่กล้าแสดงอาการไม่พอใจออกมา ยามนั้นประสานเสียงรับคำ เพื่อน้ำลายโพธิแปรธาตุ ครั้งนี้พวกตาแก่ที่เร้นกายจากโลกภายนอกทั้งหลายพากันรุดมาไม่น้อย พวกมันยังแย่งชิงกับปล่อยให้พวกมันแย่งชิงไป ขอเพียงนำสิ่งที่สำนักเฮยหวงเราต้องการออกมาได้ น้ำลายโพธิแปรธาตุนั้นจะตกอยู่ในมือของใคร และจะมีคนต่อยตีจนหัวร้างข้างแตกเพราะเจ้าสิ่งนี้ขึ้นกี่มากน้อย ล้วนไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งสิ้น ส่วนพวกเราก็คิดเสียว่า นี่เป็นละครเด็ดฉากหนึ่งก็แล้วกัน โม่เทียนสิงผุดยิ้มมุมปากพลางกล่าวเบาๆ โมหยาและฉีซานสบตากันแวบหนึ่งแล้วผงกศีรษะ หยาเอ๋อเจ้าสนใจแม่นางคนนี้หรือ รีตามองเสี่ยวอีเซียนที่ยืนง้ำเหนือยอดตึกนั้น โม่เทียนสิงเอ่ยถาม โมหยาชะงักวูบกล่าวเสียงขัดเขิน สตรีเช่นนี้เด่นล้ำกว่าสตรีดาษดื่นทั่วไป แต่เจ้ามีทีเด็ดอันใดทำให้นางโอนอ่อนได้ นั่นย่อมประเสริฐสุด เช่นนี้แล้วขุมกำลังของสำนักเคยหวงเราก็จะแข็งแกร่งขึ้น แต่ต้องจำไว้ อย่าให้นางบังเกิดจิตปรปักษ์ต่อพวกเรา ไม่เช่นนั้นข้าจะให้เจ้ารับผิดชอบทั้งหมด โม่เทียนสิงหัวเราะหึ่ๆพลันในน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นเข้มงวดขึ้น แววตาตื่นเต้นยินดีฉายวาบในดวงตา โมหยารีบพยักหน้า เขามั่นใจในบุคลิกหน้าตาของตัวเองมาก หลายปีที่ผ่านมา ไม่ทราบมีสาวงามผ่านมือเขามาแล้วเท่าไหร่ขณะกลุ่มอิทธิพลแต่ละฝ่ายต่างดีดลูกคิดรางแก้วในใจ ลำแสงที่ทะลวงขึ้นฟ้าสายนั้นเริ่มค่อยๆจางลงทว่ากลิ่นโอสถที่ลอยฟุ้งออกมากลับยิ่งรุนแรง ลำแสงจืดจางลงทุกขณะจนกระทั่งกลายเป็นจุดแสงประปราย และมอดดับไปในที่สุด คล้อยหลังลำแสงมาลายสิ้น ดวงแสงขนาดเท่าหัวแม่มือดวงหนึ่งปรากฏขึ้นภายใต้สายตาจดจ่อของฝูงชน ทันทีที่ดวงแสงปรากฏพันแผ่รัศมีเจิดจ้าท่าทางคล้ายจะพุ่งหนีก็มิปานพริบตาที่รัศมีแสงแผ่กำจาย เสียงเค้นตวาดพลันดังขึ้นจากในห้องด้านล่างตามด้วยพลังดูดขุมหนึ่งพุ่งทะลักภายใต้แรงดูดอันดุเดือด ดวงแสงเริ่มแกว่งไกวสเปะสปะเป็นเช่นนี้อยู่อึดใจดวงแสงนั้นพุ่งฉิวกลับมาภายใต้สายตาโลภโมโทสันนับไม่ถ้วน ทะลวงเข้ากลางห้องหายวับไม่เห็นเงา เห็นโอสถหายวับเซียวอีเซียนค่อยไหวกายคราหนึ่งวูบกลับเข้าห้องเช่นกัน หลังโอสถถูกเก็บไปกลิ่นโอสถที่อวนฟุ้งค่อยๆจางหายฝูงชนได้แต่ส่ายหน้าด้วยความผิดหวังจากนั้นทยอยแยกย้ายกันอย่างไม่สู้เต็มใจ ส่วนผู้ปรุงโอสถที่ว่านั่นจนบัดนี้ยังไม่เห็นแม้แต่เงา หลังเหตุคึกโครมที่เกิดจากการปรุงโอสถในวันนี้หัวข้อสนทนาของคนทั้งตึกเฮยหวงล้วนพุ่งไปที่สตรีชุดขาวที่มีพลังฝีมือสุดสะพรึงและนักปรุงโอสถลึกลับคนนั้นคนมากมายเฝ้าดูอยู่นอกตึกทั้งหลังหมายจะสอดแนมเบาะแสเลสไนทว่าหลังปรุงโอสถสำเร็จในตึกหลังนั้นปราศจากความเคลื่อนไหวอื่นใดและเป็นเพราะกลิ่นอายสังหารของสตรีชุดขาวจึงหามีผู้ใดอาจหาญเข้าใกล้ แม้ว่าข้างนอกจะแพร่ข่าวอย่างร้อนแรงปานใดผู้อยู่ในห้องนั้นล้วนไม่เคยโผล่หน้าให้เห็น คนที่รุดมาเยี่ยมเยือนด้วยข้ออ้างต่างๆนานาหลังประสบกับประตูปิดตายก็จำต้องจากไปอย่างไม่มีทางเลือกหนึ่งในนั้นยังรวมถึงโม่หยาที่พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมขณะภายนอกเล่าลือเหตุการณ์เมื่อวานนี้อย่างเกรียวกราวเซียวเหยียนกลับลากสังขารอันอ่อนล้าเดินออกมาจากห้องลับ เห็นเซียวเหยียนออกจากห้องลับเซียวอีเซียนและจือเหยียนที่เฝ้ารออยู่ในห้องโถงพลันรีบถลันไปหาเห็นดวงตาเขาเต็มไปด้วยริ้วเลือดทั้งสองอดถอนใจไม่ได้เจ้าหมอนี่ขลอมสร้างโอสถถึงกับคลุ้มคลั่งปานนี้ เจ้าคลุกอยู่ในห้องลับ2 วันแล้วถ้ายังไม่ออกมาอีกข้าจะพังประตูเข้าไป เห็นเซียวเหยียนยกถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นดื่มจนหมดในรวดเดียวเซียวอีเซียนอดมุ่นคิ้วตำหนิไม่ได้แต่ยินคำต่อว่าของเซียวอีเซียนเซียวเหยียนกลับหัวเราะหึ่ๆวันนั้นตอนปรุงโอสถทะลวงด่านปรมาจารย์ยุทธสำเร็จก็ไม่ได้รามือเพียงพักผ่อนฟื้นฟูปราณยุทธครู่หนึ่งก็ติดเตาหลอมสร้างโอสถชนิดอื่นต่อฉะนั้นจึงใช้เวลาค่อนข้างนานแม้การหลอมสร้างติดต่อกันโดยไม่ได้หยุดพักทำให้เซียวเหยียนเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ดอกผลที่ได้กลับมาน่าพึงพอใจยิ่งตอนนี้เขามีคุณสมบัติประชันขันแข่งกับคนอื่นๆในงานประมูลแล้ว2 วันนี้มีอะไรผิดปกติหรือไม่ วางถ้วยชาลง เซียวเหยียนยิ้มถาม นอกจากคนน่ารำคาญพวกนั้น ไม่มีใครกล้ามารบกวน เซียวอีเซียนพยักหน้าพลางกล่าว ฮ่าฮ่าดูท่าการออกหน้าของเจ้าในวันนั้น คงกูขวัญพวกคิดไม่ซื่อได้ไม่น้อย เซียวเหยียนหัวเราะ ข้าเห็นคนของพรรคเซียวด้วย น่าจะเป็นพี่รองเจ้ากระมัง ข้างกายเขายังมีผู้เฒ่าอีกคนหนึ่ง ระดับปรมาจารย์ยุทธเช่นกัน คงเป็นผู้อาวุโสใหญ่ซูเชียน สำนักในก็มีแต่เขาที่เป็นผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธ เซียวเหยียนระบายยิ้ม นิ้วมือเคาะโต๊ะเบาๆขณะกล่าว เจ้าไม่ไปพบพวกเขาหรือ เซียวเหยียนนิ่งไปสักพัก ก่อนส่ายหน้าช้าๆ ตอนนี้ยังก่อน เมืองเฮยหวงมียอดฝีมือโผล่มาไม่น้อย และทุกคนต่างมีเป้าหมายอยู่ที่น้ำลายโพธิแปรธาตุ ถ้าเปิดเผยความสัมพันธ์กับพรรคเซียวออกไป จะทำให้บางคนลอบหาผู้ช่วยมาเพิ่ม ฉะนั้นรอให้ถึงเวลาคับขันค่อยเผยตัวจะดีกว่า แล้วแต่เจ้าเถอะ เซียวอีเซียนไม่มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ นางช้อนสายตาขึ้นแล้วพูดต่อ เจ้าโม่หยาคนนั้น2 วันนี้แวะเวียนมาบ่อยครั้ง บอกว่าโม่เทียนสิงเจ้าสำนักเฮยหวง อยากเชิญเจ้าไปพบปะสนทนา แต่เจ้าปรุงโอสถอยู่ ข้าจึงบอกปัดไป บอกปัดไปก็ดีแล้ว เซียวเหยียนพยักหน้า พลันจุดคิดขึ้นได้ โม่เทียนสิงคนนั้น พลังฝีมือเป็นอย่างไร ระดับปรมาจารย์ยุทธเช่นกัน ใกล้เคียงกับข้า ประมาณ4 ดาว เซียวอีเซียนกล่าวเสียงขรึม ระดับปรมาจารย์ยุทธหรือ เซียวเหยียนพึมพำ จริงด้วย คนชุดเทาของหุบเขาอัคคีปีศาจผู้นั้น ก็น่าจะอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธเช่นกัน คล้ายนึกขึ้นได้ เซียวอีเซียนพลันกล่าว ขมวดคิ้วเล็กน้อย นิ้วมือที่เคาะโต๊ะค่อยๆนิ่งค้าง เซียวเหยียนถอนหายใจแผ่วเบา อย่างที่คิดจริงๆ ข้าถึงว่าหุบเขาอัคคีปีศาจไม่มีทางให้ฟานเหยียนรุดมาคนเดียวแน่ แม้กล่าวว่าตาแก่นั่นย่างเข้าระดับปรมาจารย์ยุทธครึ่งเท้าแล้วก็ตาม แต่เทียบกับระดับปรมาจารย์ยุทธที่แท้จริง กลับยังห่างชั้นอีกไกล ที่แท้พวกมันยังมีทีเด็ดซ่อนไว้ เพียงแต่ไม่รู้ว่าคนชุดเทาลึกลับนั่นเป็นใครมาจากไหน เรื่องนี้ข้าก็ไม่แน่ชัด เซียวอีเซียนส่ายหน้า กลิ่นอายของคนชุดเทาค่อนข้างคลุมเครือ หากไม่ใช่วันนั้นอยู่ใกล้มาก ต่อให้เป็นเซียวอีเซียน ก็ยากจะสำรวจพลังฝีมือของคนผู้นั้นได้ ส่วนเรื่องอื่นๆนางไม่ทราบแม้แต่นิดเดียว เห็นทีเมืองเฮยหวงแห่งนี้จะไม่ร่มเย็นเสียแล้ว กลุ่มอิทธิพลมากมายล้วนให้ความสนใจน้ำลายโพธิแปรธาตุ แต่เจ้าสิ่งนั้นมีแค่หนึ่งเดียว <laughs> ครั้งนี้ไม่รู้ฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ เซียวเหยียนแค่นหัวเราะกล่าว เขามีลางสังหรณ์ว่างานประมูลคราวนี้น่าจะคละคลุ้งด้วยกลิ่นคลาวเลือดอย่างรุนแรง เซียวอีเซียนพยักหน้าเบาๆ เห็นดวงตาเซียวเหยียนแดงก่ำจึงเอ่ยเตือน เจ้าไปพักผ่อนกันเถอะ ใช้ความคิดอย่างหนักเช่นนี้ไม่ดีต่อสุขภาพ เซียวเหยียนรับคำหน้าเจือน ครั้งนี้เขาเสียพลังงานมหาศาลจริงๆ ถ้ายังไม่รีบฟื้นฟู อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ เวลานี้งานประมูลใกล้เข้ามา สถานการณ์ในภายภาคหน้าต้องไม่สะดวกราบรื่นแน่ เขาต้องทำให้พลังฝีมืออยู่ในช่วงสุดยอดตลอดเวลา เพื่อรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นนั้นข้าขอตัวไปพักผ่อนสักครู่ เตรียมฟื้นฟูกำลังวังชาสำหรับงานประมูลวันพรุ่งนี้ ถอนหายใจเบาๆ เซียวเหยียนลุกขึ้นยืน มองท้องฟ้าสีดำนอกหน้าต่าง อดหัวเราะไม่ได้ ดูเหมือนวันนี้จะเป็นอีกคืนที่ไร้นิทารมณ์ รัตติกาลผ่านพ้นเงียบเชียบ เมื่อแสงอรุโณทัยฉายส่อง เมืองเฮยหวงที่อยู่ในความสงัดตลอดคืน พลันสดชื่นคึกคักขึ้นมาในพริบตา ถนนใหญ่ที่ร้างไร้ผู้คน มีคลื่นมนุษย์ทะลักทลายจากทั่วสารทิศ และจุดหมายปลายทางของคนเหล่านี้ก็คือ สนามประมูลขนาดใหญ่ใจกลางเมือง วันนี้คือหนึ่งในงานประมูลอันยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ100 ปีของแดนอนาถการ และปริมาณผู้แกร่งกล้าที่รุดมาร่วมงาน ก็มีจำนวนมากกว่างานประมูลครั้งใดๆที่ผ่านมา แสงอรุโณทัยสายหนึ่ง ทอดยาวจากหน้าต่างเข้าสู่ในห้อง จวบจนส่องถึงเรือนร่างบุรุษหนุ่มชุดดำที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง ภายใต้แสงตะวัน ดวงตาที่หลับแน่นของบุรุษหนุ่มชุดดำสั่นกระพือ อึดใจให้หลัง พลันเบิกกว้าง คล้อยหลังการเบิกตา กลิ่นอายแก่กล้าทรงพลังทะลักทลายจากในกายเซียวเหยียน แผ่กำจายเต็มห้อง ในลูกตาดำจัดเปล่งประกายสีเขียวใส ชุดดำบนร่างโป่งพอง แล้วปลิวสะบัดเสียงดังอู้อู้ไม่หยุด นานครู่หนึ่ง ประกายแสงในดวงตาจึงค่อยๆจางหาย ชุดยาวบนร่างก็ลู่ลงแนบติดผิวกายอย่างเงียบงัน รู้สึกถึงปราณยุทธทวีความลึกล้ำกว่า2 วันก่อน แววตาปิติฉายวาบขึ้นในดวงตาเซียวเหยียน แม้2 วันนี้ปรุงโอสถยังบ้าคลั่งทำให้เขาอ่อนเพลียสุดขีด แต่หลังฝืนทนฝึกฌานอยู่1 คืน กลับพบว่าปราณยุทธในกายมีความรุดหน้า แม้ความรุดหน้านี้จะน้อยนิด แต่สะสมนานวันเข้า การทะลุระดับชั้นก็เป็นปัญหาด้านเวลาเท่านั้น กระโดดลงจากเตียง เซียวเหยียนล้างหน้าล้างตา ฉวยเสื้อคลุมศีรษะสีดำหลวงโคร่มมาสวมทับ เช่นนี้ตลอดทั้งร่างก็จะถูกบดบังไว้ในเงามืดแล้ว นิ้วมือลูบแหวนบรรจุเบาๆ เซียวเหยียนระบายยิ้มและผลักเปิดประตู เซียวอีเซียนและจือเหยียนที่รออยู่ในโถงนานแล้ว ต่างตะลึงงันเมื่อเห็นคนชุดคลุมดำเดินออกมา จือเหยียนจะแอบขำ กลับมีเสื้อคลุมสีดำตัวหนึ่งถูกโยนมา ตกใส่ศีรษะนาง สวมไว้ ผู้อาวุโสใหญ่จะได้จำพวกเจ้าไม่ได้ เซียวอีเซียนเคยเผยโฉมแล้ว ไม่จำเป็นต้องอำพราง เห็นจือเหยียนโยนเสื้อคลุมทิ้ง เซียวเหยียนยิ้มบอก ชุดคลุมอัปลักษณ์เช่นนี้ข้าไม่ใส่เด็ดขาด จือเหยียนทำหน้าเยเก แต่เห็นเซียวเหยียนจ้องเขม็ง จึงต้องหยิบมาใส่อย่างเสียไม่ได้ ไปเถอะ งานประมูลวันนี้น่าจะตื่นเต้นเร้าใจกว่าที่คิดแน่ เซียวเหยียนบอกยิ้มยิ้มจากนั้นเดินนำออกไปจือเหยียนและเซียวอีเซียนตามหลัง เนื่องจากวันนี้มีงานประมูล ดังนั้นคนที่ซุ่มอยู่ด้านนอกหายเกลี้ยงไม่เหลือหรอ ทั้งสามจำแนกเส้นทางเสร็จ ก็มุ่งหน้าออกสู่ด้านนอกของตึกเฮยหวง เฮ้อสหายเหยียนเซียว ปล่อยให้ข้ารออยู่นานโขเลย ขณะทั้งสามกำลังจะเดินพ้นเขตที่พัก ปรากฏเงาสีขาวสายหนึ่งถลันมา เสียงหัวเราะลอดเข้าหูทั้งสามคน ไม่ไปผุดไปเกิดเสียที เห็นสีหน้ายิ้มปริ่มของโม่หยา เซียวอีเซียนมุ่นคิ้วพึมพำสำหรับคนผู้นี้ เซียวเหยียนไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกแล้ว เหลมองโม่หยาแวบหนึ่ง กล่าวเสียงเฉยชา เจ้าสำนักน้อยมีธุระหรือ โม่หยามองดูเซียวเหยียนที่พรางกลายในชุดดำหลวมโคร่งขณะเดียวกันก็ลอบชำเลืองเซียวอีเซียนด้านข้าง เห็นดวงหน้าเฉิดฉายของอีกฝ่ายเย็นชา โมหยารู้สึกร้อนวาบในทรวงนำป้ายหยกแผ่นหนึ่งออกมาจากแหวนบรรจุ หัวเราะกล่าวว่า เฮ้อนี่เป็นป้ายอาคันตุกะชั้นสูงของงานประมูล คนที่ได้รับป้ายนี้ล้วนเป็นผู้แกร่งกล้าชื่อดังของแดนอนาถการทั้งสิ้น ข้าต้องพูดตะล่อมอยู่นานกว่าจะขอจากท่านพ่อมาได้ ขอบคุณเจ้าสำนักน้อย เห็นท่าทางสุภาพอ่อนโยนของอีกฝ่าย เซียวเหยียนก็นึกสนุกขึ้นมา จึงยื่นมือรับป้ายหยกไว้อย่างไม่เกรงใจ แล้วหมุนตัวเดินไปยังประตูทางออกของตึกเฮยหวง เซียวอีเซียนและจือเหยียนที่แอบขำก็เดินอ้อมโมหยา เดินตามหลังเซียวเหยียนไป โมหยาหนังหน้ากระตุกเล็กน้อยสบถแช่งเซียวเหยียนในใจประโยคหนึ่ง แล้วฉีกยิ้มบนใบหน้าอีกรอบ ขณะจะเดินตาม สุ่มเสียงเย็นเฉียบเสียงหนึ่งทำให้รอยยิ้มของเขาแข็งค้างในบัดดล ฝีเท้าก็ราวกับมีสิ่งใดถ่วงไว้ ถ้ารังเกียจว่าอายุยืนเกินไป ก็เชิญตามมา
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ